แบบนี้
ตอนนี้แวะมาตลาดกลางดง กาฬสินธุ์ เชิงเขาภูพาน คือภูพานนี่ซีกหนึ่งอยู่ทางกาฬสินธุ์นี่ซีกหนึ่งข้ามฟากไปก็จะเป็น นครพนมเป็นสกลนครทางนู้น ดีร้านค้าก็ น้อยหน่อยวันนี้ อันนี้เป็น หน่อหวาย กินไม่เป็นไม่เคยกิน อันนี้เป็นพวกหนังวัว เขาเผาแล้วก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว
หนังต้มจ้าจำเป๊ะเลยจ้า เอาไหมละอ่อนนุ่มแซ่บไปลูกแก้วผมทำลำจ้า จ้า
แมงจิ้งหรีด ปู มีของพื้นบ้าน อันนี้ผำไข่ผำเขาเรียก หนังวัว เยอะเลยหนังวันนี้หนัง แม่ค้าไม่เต็มแผงเท่าไหร่นะ ขายของพื้นบ้านของป่าแถวนี้แหละละแวกเขาภูพาน
น้ำจำเป๊ะแซ่บๆจ้าเด้อน้ำต้มเด้อต้มยำต้มแซ่บ